เงินเฟ้อและบิตคอยน์2สิ่งที่คนธรรมดาอยากพลิกชีวิตต้องรู้ในสังคมเงิน fiat high time preference ที่ปัจจุบันเนี่ยมีแต่คนเก่งคนรวยคนประสบความสำเร็จเต็มโซเชียลเต็มไปหมดผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเคยเห็นข่าวเคยเห็นโพสต์มันจะมีอารมณ์แบบพลิกชีวิตได้ถูกหวยรางวัลที่1บางคนทำธุรกิจจนร่ำรวยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ได้ขายของในวันละแสนวันละล้านซื้อบ้านหลังใหญ่ซื้อรถหรูบางคนซื้อทองเก็บเดือนละ5ล้านส่งลูกเข้าเรียนโรงเรียนนานาชาติแพงๆเราจะเห็นเราจะเสพความสำเร็จความรวยความใช้ชีวิตหรูหราแบบนี้เต็มโลกโซเชียลไปหมดแล้วตัดกลับมาที่ตัวผมเองที่นั่งไถฟีดเป็นคนธรรมดาสามัญอย่างเงี้ยเงินเดือน 20,000 คุณภาพชีวิตก็สุขบ้างทุกข์บ้างตามอัตภาพแล้วไหนจะภาระมากมายที่คาดเดาได้และคาดเดาไม่ได้ความรู้สึกบนหน้าจอความสำเร็จของเขากับความรู้สึกของเราที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยมันต่างกันราวฟ้ากับเหวคิดไปก็เศร้าไปการโดนโซเชียลมีเดียยัดเยียดความสำเร็จของคนอื่นมากๆเนี่ยมัน toxic นะมันเป็นพิษต่อตัวเราเองนะทุกคนเดี๋ยวนี้อัลกอริทึมของพวก IG Facebook เนี่ยมันชอบเอาโพสต์คนอื่นที่เราไม่รู้จักเนี่ยขึ้นฟีดตลอดสังเกตปะซึ่งโพสต์อวดความสำเร็จแบบนี้เนี่ยถ้าหากใครมองว่ามันเป็นแรงผลักดันเป็น inspiration ก็โชคดีไปแต่ตัวผมแรกๆก็เป็น inspire เหมือนกันแต่หลังๆเริ่มไม่ใช่แล้วยิ่งอ่านยิ่งเสพยิ่งรู้สึกเครียดยิ่งกดดันตัวเองพอดีผมไม่ใช่พ่อพระที่จะยินดีกับทุกความสำเร็จของใครก็ไม่รู้ในโซเชียลนึกออกปะดูไปไถฟีดไปบางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจไม่รู้จักด้วยเนี่ยพอเห็นเขารวยเขาใช้ชีวิตดีเขาใช้เงินวันละล้านเนี่ยเราก็มีคำถามลึกๆในใจว่าไอ้เงินที่เขาใช้ง่ายๆแค่วันเดียวเนี่ยทั้งปีเรายังหาไม่ได้เลยทำไมเราตามคนอื่นไม่ทันทำไมเรายังลำบากอยู่ขนาดนี้ถ้าหากใครรู้สึกแบบนี้อยู่นะสิ่งแรกที่คุณต้องจัดการเลยก็คือคุณต้องแยกคอนเทนต์ประเภทอวดแบบไร้ประโยชน์ออกไปให้ได้ก่อนถ้าดูแล้วเกิด energy ลบกดซ่อนกดบล็อกให้หมดไม่ต้องดูเสียเวลาชีวิตยิ่งดูยิ่งเครียดดูไปทำไมในส่วนนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปนะเข้าไปดูกันได้ในช่องผมเนี่ยจะมี2 playlist หลักๆก็คือ Sats and Sound Sats ก็คือจะเป็น playlist ที่พูดถึงคอนเทนต์ Bitcoin เป็นหลักเลยและ playlist Sound เนี่ยจะเป็น playlist ที่พูดถึงการพัฒนาตัวเองแล้วอาจจะมีเกี่ยวกับ Bitcoin การเงินนิดหน่อยสนใจก็เข้าไปดูกันได้ซึ่งตอนต้นคลิปเนี่ยผมพูดถึงสังคมปัจจุบันที่มีแต่ความ high time preference ความสำเร็จที่รวดเร็วฉาบฉวยพลิกชีวิตข้ามคืนซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรรู้ปะมันเกิดจากโลกปัจจุบันของเราเนี่ยเป็นโลกเงิน fiat ที่เสื่อมค่าไงเมื่อเงินที่เราถือมันรักษามูลค่าไม่ได้การเก็บเงินการออมเงินระยะยาวเนี่ยเป็นเรื่องไร้สาระมันทำให้เกิด mindset ที่ทุกคนต้องทำทุกอย่างให้เร็วต้องพลิกชีวิตภายในปีนี้ต้องทำธุรกิจรวยเร็วซึ่งถามว่าในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยคนเก่งเยอะแยะคนเก่งคนทำได้มันมีนะซึ่งผมขอเรียกคนพวกนี้ว่าเป็นคน top 1% ซึ่งถ้าหากใครตามเนี่ยมันก็เป็น inspire ได้แต่ว่าผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยคิดแบบนี้ว่าพวก top 1% แบบนี้เนี่ยมันมีจำนวนน้อยทุกคนเพราะสิ่งที่เขาโพสต์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนทั่วไปเนี่ยทำได้ยากมันก็เลยสามารถเรียกยอด engagement ได้อารมณ์เหมือนการกินโอมากาเสะที่แบบมื้อละเป็นหมื่นอย่างเงี้ยคนทำคอนเทนต์คนก็สนใจเพราะคนส่วนน้อยเท่านั้นที่มีโอกาสได้ไปกินจริงๆถูกปะมันก็ feeling นั้นเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการใช้เงินไลฟ์สไตล์ก็ประมาณนี้เกริ่นมาเยอะมาที่หัวข้อในวันนี้แล้วถ้าหากเราเป็นคนธรรมดาไม่ใช่คน top 1% อยากจะพลิกชีวิตแบบเขาบ้างสิ่งที่คุณต้องเข้าใจก็คือเงินเฟ้อและบิตคอยน์ไปเราไปดูกันทีละข้อข้อแรกเงินเฟ้อก่อนในฐานะที่เราเป็นคนธรรมดาคนทั่วไปสามัญเงินเดือน 20,000 เนี่ยใช้ต่อเดือนก็แทบจะไม่พออยู่แล้วมีเงินออมนิดหน่อยใช่ปะแล้วความซวยความเลวร้ายกว่านั้นก็คือคนธรรมดาสามัญส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่สามารถเก็บเงินหรือออมเงินได้ทันกับการพิมพ์เงินแบบอัตราเร่งซึ่งข้อนี้เนี่ยถ้าหากใครไปเรียนรู้เกี่ยวกับระบบการเงินโลก fractional reserve banking ของแบงก์พาณิชย์รวมถึง การพิมพ์เงินการทำ QE ของเฟดเนี่ยก็จะเข้าใจดี และด้วยไอ้ระบบอะไรพวกนี้แหละมันส่งผลให้ ถ้าหากเราเป็นคนธรรมดาเนี่ยออมเงินผิดที่ผ่านไป 10 ปีเราจะเริ่มจนลงเว้ยทำไมต้อง 10 ปีใช่ไหมซึ่งช่วงแรกอะอัตราการออมเงินเทียบกับเงินที่เรามีมันยังน้อยมันทำให้แบบเราเนี่ยพอออมขึ้นไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกไม่ได้จนลงแต่พอหลังจาก 10 ปีเนี่ยเงินเฟ้อมันเริ่มกัดกินเงินเราแล้วไงเราก็จะเริ่มจนลงจนลงเหมือนยกเคสคลาสสิกที่ผมยกมาตลอดก็คือมันมีคนออมเงิน fiat เดือนละ 100,000 บาทผ่านไป 10 ปียังแพ้เงินเฟ้อเลยถ้าหากใครอยากจะไปขยี้เรื่องเงินเฟ้อระบบการเงินโลกเนี่ยผมเคยเล่าไว้ย่อยๆในหลายคลิปมากๆเลยแนะนำว่าเข้าไปดูใน playlist Sats ของผมนะฮะถ้าพูดถึงบิตคอยน์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงเงินเฟ้อไปด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขกันนะต่อมาครับตัดไปที่คนรวยคนรวย top 1%เนี่ยคนพวกนี้เนี่ยเขาหาเงินได้มากพอหรือว่าได้เร็วกว่าอัตราการพิมพ์เงินดังนั้นถ้าหากเขาออมบ้างหรือว่าลงทุนผิดไปบ้างเนี่ยเขาก็จะไม่เจ็บตัวมากถ้าพูดง่ายๆก็คือคนกลุ่มนี้เนี่ยเขามีทางเลือกมากกว่าคนธรรมดานั่นเองเรื่องนี้ sad but true เนาะเป็นเรื่องที่เศร้าแต่ว่าเป็นเรื่องจริงต่อมาข้อที่2สำคัญเลย Bitcoin ถือว่าเป็นหัวข้อสำคัญเหมือนกับช่องนี้ครับ Sats and Sound Sats คือ Satoshi นะในส่วนของคนทั่วไปเนี่ยถ้าหากคุณไม่รู้จัก Bitcoin คุณจะเสียโอกาสมหาศาลเน้นย้ำคำว่ามหาศาลรู้อะไรไม่สู้รู้งี้มาเต็ม Bitcoin คือเงินของประชาชนที่จะทำให้เงินออมกลับมามีคุณค่าอีกครั้งเหมือนที่พี่ชิดพูดว่า make saving great again ซึ่งถ้าหากคุณถือ Bitcoin เนี่ยคุณจะไม่จนลงเรื่อยๆเหมือนเงิน fiat เพราะเงินมันไม่เสื่อมค่าลง Bitcoin เนี่ยถูกออกแบบมาให้รัดกุมรวมถึงการทำให้มีอย่างจำกัดแน่นอนแค่ 21 ล้านเหรียญทำให้ Bitcoin เนี่ยจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นจากการพิมพ์เงินและเงินเฟ้อถ้าใครยังไม่มี Bitcoin ตอนนี้เนี่ยเปรียบเสมือนคุณเนี่ยวิ่งอยู่บนลู่ที่วิ่งสวนทางหรือถ้าง่ายกว่านั้นยกตัวอย่างเหมือนคุณขึ้นบันไดเลื่อนแต่บันไดเลื่อนเลื่อนลงอ่ะส่งผลให้การที่คุณจะก้าวไปข้างหน้าหรือขึ้นไปชั้นบนเนี่ยมันใช้แรงมหาศาลแล้วสุดท้ายเมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเหนื่อยลงผลสรุปก็คือคุณแพ้เงินเฟ้อแล้วก็จะจนลงจนลงนั่นเองแล้วตัดไปที่คนรวย top 1% เหมือนที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนๆนะว่าคนกลุ่มนี้จริงๆไม่ต้องรู้จักบิตคอยน์ไม่ต้องออมอะไรก็ได้เพราะตัวเขาเนี่ยมีเงิน fiat มากพอหรือว่าตัวเขาเนี่ยหาเงินได้มากกว่าเงินเฟ้ออยู่แล้วแต่จากประสบการณ์ส่วนตัวนะยิ่งคน top 1%เนี่ยพวกนี้เขาจะมีความรู้ยิ่งคนที่มีเงินเยอะเนี่ยเขาจะยิ่งสนใจแล้วก็ออมในบิตคอยน์หรือว่าหาช่องทางในการลงทุนได้มากขึ้นแล้วคนพวกนี้เขารวยเร็วเพราะเขามี base อยู่แล้วผมเคยมีคลิปที่พูดเกี่ยวกับเงินทุนไว้ถ้าหากคุณมีเงินทุนและคุณรู้จักบิตคอยน์คุณจะรวยเร็วมากถ้าเทียบกับคนที่ทุนน้อยกว่าอันนี้ก็เป็นอารมณ์ sad but true อีกแล้วนะฮะมันเป็นอารมณ์ game theory ที่เขาอาจจะมี inner circle ที่เห็นว่าถือแล้วมันดีเขาเลยถือตามดังนั้นคนทั่วไปแบบเราก็ต้อง skin in the game ทุกคนต้องเข้ามาถือด้วยที่ทำคลิปนี้ออกมาเนี่ยผมก็อยากจะมาบอกความรู้สึกเพราะตัวผมเองก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องทำงานทุกวันเลี้ยงชีพและผมก็อยู่ในโลกเดียวกับทุกคนในตอนนี้ที่โซเชียลมีเดียเนี่ยเต็มไปด้วยความสำเร็จที่ถูกยัดเยียดซึ่งมันก็ทำให้เรา toxic ทำให้เรา down ได้บางทีผมก็จะมาเสนอวิธีการจัดการกับสิ่งเหล่านั้นรวมถึงมาเติมไฟกันว่าคนธรรมดาแบบเราเนี่ยก็พลิกชีวิตได้นะเว้ยแค่รู้จักเงินเฟ้อและบิตคอยน์กล่าวสรุปในคลิปนี้นะครับข้อแรกคนธรรมดาอย่างเราอย่าเพิ่งหมดหวังนะแค่เราเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้องเราก็จะพลิกชีวิตและทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นได้ต่อมาข้อที่ 2 เส้นทางที่ว่าก็คือการเข้าใจเงินเฟ้อและบิตคอยน์นั่นเองแล้วคุณจะรู้ว่า ระบบการเงินโลกมันถูกออกแบบมาให้พวกเราแพ้ตั้งแต่แรก ซึ่งมันก็ไม่แปลกนะที่คนทั่วไปจะรู้สึกเหนื่อยและหาเงินตามเงินเฟ้อไม่ทัน สุดท้ายชีวิตก็แย่ระยะยาว เพราะมันถูกดีไซน์มาให้เป็นแบบนี้ ใครไม่รู้เหนื่อยทั้งชีวิต ต่อมาข้อที่ 3 พวกคอนเทนต์อวดแบบไร้ประโยชน์ แชร์ความสำเร็จโดยที่เราเนี่ยไม่ได้อะไรจากมันเลย หยุดดูหยุดเสพแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น เอาพลังงานลบพวกนั้นออกไป ต่อมาข้อที่ 4 เมื่อรู้จักบิตคอยน์คุณจะรอเป็น คุณจะรู้ว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยความสำเร็จมันไม่จำเป็นต้องได้มาในทันที ฝึกคิดแบบ low time preference ความเห็นส่วนตัวผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองถือลองออมบิตคอยน์ไว้สัก 4 ปี เก็บไว้โง่ๆใน hardware wallet แล้วคุณจะรู้ว่าที่จริงหลุมกระต่ายมันลึกกว่าที่คิด และสุดท้ายข้อที่ 5 การศึกษาบิตคอยน์แค่เรื่องเดียวเนี่ยมันคุ้มนะ นอกจากการเงินเราจะดีขึ้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นในอีกหลาย ๆ มิติ ที่ผมเคยไปฟังสัมภาษณ์ฟังสิ่งที่ Bitcoiner เขาแชร์กันนะความคิดก็ดีขึ้น การดำเนินชีวิต mindset ดีขึ้น การกินอาหารดีขึ้น บางคนรักตัวเองมากขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นอะไรเงี้ยเห็นปะบอกเลยว่าศึกษาบิตคอยน์เรื่องเดียวมันคุ้มทุกคน คลิปนี้นะก็หวังว่าจะมาเติมไฟทุกคนกัน แล้วก็จัดการความรู้สึกตัวเองต่อคอนเทนต์อวดไร้ประโยชน์มากมายที่อยู่ในโซเชียล มีอะไรก็มาแชร์กันได้นะครับ เวลามีค่าศึกษาบิตคอยน์แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ